จ้าวันนี้ ยายออกจากปริวาสเลยจ้ะ วันนี้มามาบ้านเลยจ้ะมาถึงบ้านแล้ว กำลังจี ล้างผลไม้จ้ะ ล้างผลไม้ ที่จัดผลไม้มา เออเดี๋ยวล้างส้มก่อน เออล้างส้มอีกล้างเออองุ่นอืม พูดผิดพูดถูกเนาะ พอปริวาสสิบวันจ้ะ ออกแล้ว หน่วยใหญ่ๆเนาะ นี่กรอบ แม่ไปเขาปริวาสสิบวันสิบคืนเอาบุญมาฝากลูกๆทุกคน รวดล้างผลไม้กินด้วยจ้าเด้อมากินผลไม้เดียวกันเด้อ
คุณแป่งปกกกเกลือ สวัสดีค่ะแม่ยวนสบายดีบ่นอ
สวัสดีจ้าสบายดีจ้า สบายดีอยู่จ้ะ เนี่ยอยากที่ชงอิ่มดีกิน อิ่มดี เลยเลยไม่หิวเข่าวตอนเย็นเลยทีนี้ เนี่ยไปเข่าปริวาสไม่ไม่ได้กินข้าวเย็นเนาะ
อิ่มดีแล้วอิ่มไหมอะ
ก็อิ่มเนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็อิ่มเนี่ยแหละกินแล้วมันจะอิ่มดีแล้วมันไม่หิวเข่าเลยทีนี้
สวัสดีสองร้อยสามสิบเจ็ดคนค่ะ
โอ้สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ้า เดี๋ยวชงอิ่มดีก่อนนั่งกินผลไม้ก็ยากนะ
เดี๋ยวนางกินอิ่มดีก็อย่า
เออเอ๊ เดี๋ยวก่อน กดก่อน เอ้า
<laughs> น้ำมดเนี่ย
มันไม่หมดตกมันหน่อยเดี๋ยวหน่อย ต้องเอาแก้วตักใส่เลย อ่ามันมีครึ่งมันมีครึ่งมันทำไมมันกดไม่ได้
คุณธงจันทร์ ทำอะไรกินคะแม่
โอ้แม่จะชงอิ่มดีกินจ้า
คุณบุษบาทองอาลีกุล
อิ่ม
สาธุนำด้วยจ้ะแม่
จ้าสาธุสาธุจ้า ได้บุญ ทั่วหน้า อุ้ย เนี่ย
ทำไมเสียงยำแค่นี้
<laughs> อิ่มดีอิ่มดี ย่าไปข่าวปฏิวัติกินนี่เดี๋ยวลูกตอนเย็นน่ะ เขา
ไม่ได้กินข้าวเย็น
เคยกินได้แล้วลูกไปขอปฏิวัติไป ไปสวดมนต์ตรงนั้นก็เข้าศีลอยู่แหละ
สวัสดีสี่ร้อยกว่าคนค่ะ
โอ้ ขอบคุณจ้าสวัสดีสี่ร้อยคนนะจ้าเด้อ ที่ติดตามยายยวนไป ไปกินก็ยากข้างนอกไปเถอะไปนั่งกิน ผลไม้จ้ะสวยไหม เอ
<laughs>
อ ผลไม้ เลยแม่ชักจะเคยแล้วเนี่ย ไม่ก็ไม่ได้กินข้าวเย็นที่นี่กินอิ่มดีทุกวันทุกวันก็เลยหิวเลยคิดเลย อ่ะ กินก็ย่าไหมลูกอ่ะ มาเด้อจ้าเด้อ ชงอิ่มดีกินจ้ะผลไม้ ผลไม้ มีองุ่นมีส้ม กินเลยลูกกรอบไหม
กรอบหวาน
กรอบเออองุ่นกรอบ อืม อร่อย กินแล้วอิ่มแทนเขาไม่หิวเขา
คุณเก๋ไก่ออนทัวร์ยายสุขภาพแข็งแรงจ้า
จ้าแข็งแรงจ้า
เขาเฟรมนิดนึง
ฮะ
ให้มันเขากล่อง
อืม เอารีบกินนะลูกเนี่ยส้ม แต่ว่านย่าไป หัวไฟเขาบ้าน
ลูกยังใหญ่
หลังใหม่จะรีบแวะซื้อกับประคำ
คุณแดงไปคลองรักษาพลน่ารักจ้า
จ้าขอบคุณจ้า ฝนตกเพิ่งหยุดนะจ้านั่นน่ะ เห็นดูนางนี่เปียกแชะมืดวันอยู่เนี่ย
แชะหมดเลย
พายุมันอยู่จากโลกนาง
นี่พายุก้อนที่สามจ้ะ
วันที่สาม
ระดับสามผม
โอ้ ที่มดง่ายนี่
แรงคักคัน
ตอนแรง เอาเด้อจ้าเด้อกินอิ่มดีจ้ากินผลไม้จ้าผลไม้
กินคู่กัน <laughs>
<laughs>